ต้อนรับเข้าสู่คณิต Mission ที่บุกมาท้าทายผู้กล้ากันถึงโรงเรียน ให้น้องๆได้ความสนุกและท้าทายไปกับการคำนวณคณิตศาสตร์นอกห้องเรียน ด้วยภารกิจที่ใช้การอ่านข้อมูล และสร้างแผนภูมิแบบต่างๆ ควบคุมภารกิจโดยอัจฉริยะสุดหล่อมิสเตอร์ซีโร่คนเดิม ไม่รอช้าไปพบกับความสนุกและท้าทายกันเลยครับ
ได้เวลากระตุกต่อมคิดในคณิต Mission
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ครับ สวัสดีครับผู้กล้าทั้งสามจากโรงเรียนเอกชัย อันดับแรกก่อนเลยนะครับ อยากให้แนะนำตัวให้คนทางบ้านได้รู้จักด้วยว่าใครชื่ออะไรนะครับผม
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายชวนากรสุขประเสริฐครับ ชื่อเล่นชื่อออนิว อายุ สิบเอ็ด ปีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศศิวิมลชัยศรีค่ะ ชื่อเล่นชื่อการ อายุ สิบเอ็ด ปีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเชียดาชัยรัตนโรจน์ ชื่อเล่นชื่อเบล อายุ สิบเอ็ด ปีค่ะ
และนี่ก็คือผู้กล้าทั้งสามที่จะมาลุย mission ของเราไปด้วยกัน แต่ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวทักทายกับผู้อยู่เบื้องหลังก่อนเลยครับ
อุ้ย
โอ้โทรมาละ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้กล้าประจำโรงเรียนเข้าสู่คณิต Mission พร้อมไหมจ๊ะสำหรับการพิชิตภารกิจสุดโหดของฉันในวันนี้
พร้อมค่ะ
ตอบเสียงดังฟังชัดกันทุกคนเลยนะเนี่ย งั้นวันนี้เนี่ยงัดเอาความรู้ทั้งในเรื่องของการสร้างแผนภูมิ การหาเปอร์เซ็นต์ร้อยละ แล้วก็ใช้ไหวพริบทั้งหมดที่มีเอาชนะฉันให้ได้นะจ๊ะเด็กๆ ฉันขอเริ่มด้วยภารกิจแรกเลยก็แล้วกันกับภารกิจปริศนาท้าความไว Speed Puzzle
ปริศนาท้าความไว Speed Puzzle ผู้กล้าทั้งสามต้องหมุนวงล้อเพื่อกำหนดจำนวนข้อที่ต้องทำแล้วตอบคำถามจากภาพปริศนาที่กำหนดภายในเวลา สอง นาที หากตอบถูกตามจำนวนข้อที่ตั้งไว้จะได้สิทธิพิเศษสำหรับภารกิจต่อไป
ภารกิจแรกนะครับ Speed Puzzle เราจะเล่นมากเล่นน้อยอยู่ที่การหมุนวงล้ออันนั้นนะครับใครจะเป็นคนหมุน
นี่ค่ะออนิว
อ้าวใครใคร
อ้าว หนูค่ะ
เบลเบลนะถ้าพร้อมแล้วหมุนเลยครับ
ค่ะ
เจ็ดข้อสิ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 เจ็ดโอ้โห
เจ็ดข้อเจ็ดข้อ เจ็ดข้อ
นี่ดูชัดๆว้าวสี่ข้อเราก็ต้องตอบคำถามให้ได้ถูกต้องทุกข้อนะครับภารกิจถึงจะผ่านและก็ต้องทันเวลาด้วยและโจทย์ทั้งสี่ข้อจะมาจากภาพภาพนี้สังเกต ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ข้างในนั้นนะครับมาแล้วครับ อ๋อ พอจะเข้าใจไหมครับว่ามันคืออะไร
ตารางการใช้จ่ายประจำเดือนสิงหาค่ะ
ตารางการใช้จ่ายประจำเดือนแล้วเขาก็ทำตารางนี้ด้วยรูปอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไร
แผนภูมิแท่งค่ะ
แผนภูมิแท่งนะครับคำถามแรกจากแผนการใช้จ่ายมีการจัดสรรเงินในส่วนใดมากที่สุดและเป็นกี่บาทต่อวันครับ จัดสรรเงินส่วนใดมากที่สุดและเป็นกี่บาทต่อวัน
ห้าพัน ได้แล้ว ใช่ป่ะห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย
ตอบครับ
ค่าใช้จ่ายประจำวันห้าร้อยบาทครับ
ค่าใช้จ่ายประจำวันห้าร้อยบาทคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ภารกิจที่หนึ่งนะครับผมรู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วพอผมได้อยู่คนแรกครับผมยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่เลยครับโอ้ทำอะไรไม่ถูกเลยครับ
โอเคข้อที่สองจากกราฟวงกลมดอกเบี้ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ยี่ห้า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 ตอบยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถูกต้องครับ อ่าเรารู้ได้ไงว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
วงกลมทั้งหมดอะค่ะมันมีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราก็ลบเจ็ดสิบห้า
ก็ ที่เหลือก็ต้อง
ยี่สิบห้า
ถูกต้องครับข้อที่สามถามว่าการเก็บเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ต่อสัปดาห์การต้องเก็บเงินกี่บาทครับ
รายได้ต่อสัปดาห์ รายได้ต่อวันคือ หนึ่งพัน รายได้อ๋ออ๋อจากรายได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ต่อสัปดาห์นะ
ตอบค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ
เท่าไหร่ครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
รายได้ต่อสัปดาห์เกิดจากการนำเจ็ดคูณด้วยรายได้ต่อวันครับก็จะได้ว่าเจ็ดคูณด้วย หนึ่งพัน จะได้ เจ็ดพัน บาทครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดพัน ก็เท่ากับเศษ ยี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณด้วย เจ็ดพัน เราจะได้คำตอบเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนั่นเองล่ะครับ
กลับมานะครับข้อสี่นะครับข้อสุดท้ายแล้วของ mission นี้จากภาพนี้นะครับเบลจะประชุมเสร็จในอีกห้าชั่วโมงต่อมา
ห้าชั่วโมงต่อมา
ถามว่าเบลจะประชุมเสร็จเวลาใดครับ
ท่านี้เก้าเก้าโมง
บ่าย
บ่ายสองบ่ายสอง
ห้าชั่วโมงนะ
บ่ายสองบ่ายสองอ่าต้องตอบเป็นนาฬิกา สิบสี่นาฬิกาสิบสี่นาฬิกา
สิบสี่นาฬิกาครับ
สิบสี่นาฬิกานะ ก็ถูกสิครับ ถูกสิครับผู้ช่วยบอกเลยนะครับทีมเวิร์กดีมากครับช่วยกันคิดนะครับช่วยกันตอบภารกิจแรกผ่าน
ภารกิจที่ตื่นเต้นที่แบบต้องช่วยเพื่อนบ้างต้องทำของตัวเองบ้างมันสนุกค่ะโจทย์ก็ไม่ได้ยากเกินด้วย
นี่เป็นเพียงภารกิจแรกนะครับเดี๋ยวภารกิจต่อไปมันก็อาจจะหนักเหนื่อยกว่านี้รับเลยครับรับเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหสมแล้วกับที่เป็นนักคิดคณิตตัวแทนประจำโรงเรียนจริงๆพวกเธอน่ะคำนวณได้อย่างมีไหวพริบและก็ว่องไวแถมยังหาคำตอบได้รวดเร็วและก็ถูกต้องอีกด้วย <laughs> ต่อไปเนี่ยถ้าเกิดมีเรื่องของการออมเงินเรื่องของการคำนวณค่าใช้จ่ายพวกเธอจะสามารถทำได้แล้วจะได้ใช้ประสบการณ์ในวันนี้อย่างแน่นอนเอาละเรามาเข้าสู่ภารกิจที่สองกันเลยดีกว่ากับภารกิจพิชิตโจทย์ Mission Lab
ภารกิจพิชิตโจทย์ Mission Lab ผู้กล้าทั้งสามต้องใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์สร้างสรรค์หรือแก้ไขโจทย์จากอุปกรณ์ที่กำหนดหากทำสำเร็จจะได้รับสิทธิพิเศษในภารกิจสุดท้าย
ขอต้อนรับสู่ mission ที่สองเป็นภารกิจที่นอกจากใช้ความคิดแล้วอาจจะต้องใช้แรงกาย
โอ้เดาถูกซะด้วย
เราถูกซะด้วยเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น นั่นเลยครับเสียงโทรศัพท์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
ไหนพวกเธอลองบอกฉันหน่อยซิว่าพวกเธอทั้งสามคนเนี่ยชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุด
คณิตคณิตค่ะ
พละครับ
วันนี้เนี่ยฉันจะให้พวกเธอนำผลสำรวจวิชาที่ชอบของเด็กทั้งโรงเรียนมาสร้างเป็นแผนภูมิแท่งนำเสนอผู้อำนวยการและคุณครูเพื่อปรับปรุงการเรียนการสอนให้น่าเรียนมากยิ่งขึ้นโดยสุดท้ายแล้วเนี่ยพวกเธอจะต้องตอบคำถามทั้งสามข้อด้วยนะจ๊ะเป็นยังไงบ้างคิดว่าจะทำได้หรือเปล่า
ได้
ได้อยู่แล้วครับ
ค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยงั้นถ้าพร้อมแล้วไปทำภารกิจกันเลย
มันมีเรื่องการใช้กำลังนิดหน่อยเราต้องออกไปหาห่วงอย่างที่เห็นนะครับฟ้าม่วงเหลืองชมพูนะครับสีเนี่ยก็จะแทนค่าของวิชานั้นๆและตัวห่วงนี้จะมีค่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งห่วงแล้วเราต้องหาอะไรอะไรกี่เปอร์เซ็นต์นั้นเดี๋ยวเราดูจากรูปโจทย์รูปนี้พาม
อ้าว
นี่เลยครับคิดออกมาให้เป็นเปอร์เซ็นต์พร้อมแล้ว
เองไปวิ่งหาเองไปวิ่งหาเดี๋ยวเราคิดให้
จับเวลา อ่า
เออเบลมาคิดนะมาเราเขียนให้ไปวิ่งสองคนเลยขอเขียนก่อนได้ไหมว่ากี่เปอร์เซ็นต์เขียนเล็กๆกันเนี่ย
โอ้
ตอนนี้เหมือนกับเบลจะหาค่าเปอร์เซ็นต์ออกมาได้แล้วนะครับ
ไม่ไหวจัง
แต่ละอันนี่อะไรเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ
อันนี้คณิต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะสังคม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คอม
สังคม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อังกฤษ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าคณิตก็คือสีฟ้าต้องหามาห้าห่วงสังคมสีม่วงหามาสี่ห่วง
อ่าฮะ เยี่ยม
คอมสีเหลืองหามาแปดห่วงอังกฤษสีชมพูหามาสามห่วงคณิตนะคะเราคำนวณได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เอา ยี่สิบห้า หารห้าก็คือห้าห่วง ส่วนสังคมเราคำนวณได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็เอาหารห้าได้สี่ห่วงคอมพิวเตอร์สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หารห้าได้แปดห่วง อังกฤษ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หารห้าได้สามห่วงค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปหยิบห่วงมาใส่ให้ครบ หาสีอะไรเราหาสีฟ้า
งั้นเดี๋ยวผมหาคอมนะ
ไปเร็วไปหา
อ่าไปได้เลย จำสีไป แล้วตอนนี้เพื่อนๆก็เบลก็ยังหมกมุ่นอยู่กับการทำกราฟตรงนี้อยู่นะครับ
การ
วาดกราฟแผนภูมิแท่งขึ้นมาด้วยนะครับ
ภารกิจนี้หนูก็แย่กันทำค่ะเบลก็คิดคำนวณค่ะส่วนพวกหนูกับออนิวก็ไปหาของค่ะแล้วก็เอามาให้เบลเช็คอีกที
การวิ่งมาเลยเดี๋ยวเรานับให้
เอาละครับเพื่อนๆมาแล้วครับ วิชาสังคมนะครับ เบลก็
อีกสาม
ใส่ไปแล้วครับหนึ่งห่วงนะครับ
อีกสาม
คณิตมีเท่าไหร่
คณิตห้าคณิตห้าคณิตห้า
โอ้ เอามาเยอะกันเลยทีเดียวเชียว
สี่ห้าใช่ปะ
นะครับ
ห้าแล้วห้าแล้ว
อ่า
อังกฤษสาม
คอมแปดอ่ะเออ
ครบยัง
อ่า
อ้าวกิ่งกิ่ง
ให้ถูกให้ถูก
เฮ้ยคอมไม่ครบนะ
อะไรหาสีอะไรอะ
คอมคอมคอมไม่ครบขาดอีกสอง
เดี๋ยวเราใส่นี้ก่อน
เหลืองสีเหลือง
เหลืองขาดอีกสองเหรอ
ให้เพื่อนไปวิ่งเก็บมา ก็คือทีเนี้ยเพื่อนเก็บมาไม่ครบก็เลยไปเก็บอีกรอบ
โอ้นี่ไงเจอแล้วหนึ่งอัน เฮ้ยเราได้แล้วหนึ่งอันเอาอีกอันนึง นี่ไงเจอแล้วหมดแล้ว
เบลครบแล้วครบแล้ว
ยืนยันคำตอบอันนี้ไหมครับ
ยืนยันค่ะ
ยืนยันค่ะ
งั้นคุณไม่สามารถเปลี่ยนจำนวนห่วงได้แล้วนะหนึ่งห่วงมีค่าเท่ากับ
ห้า
ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคณิตศาสตร์
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เท่ากับกี่ห่วงครับ
ห้าห่วงค่ะ
ห้า
ห้าห่วงครับหนึ่ง สอง สามสี่ห้าครบครับสังคมครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะสี่ห่วงค่ะ
สี่ห่วง
สี่ห่วงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ถูกต้องครับคอมพิวเตอร์ครับ
แปดห่วงค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปดห่วงนะหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดและแปดวิชาสุดท้าย
อังกฤษ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะสามห่วง
หนึ่งสองสามสี่
มั่วมั่วมั่วแล้วมั่วแล้วมั่วแล้วสามสาม
สามต่อสามจำนวนห่วงที่หามานะครับทั้งสี่วิชานี้ถือว่า ถูกต้องแต่ภารกิจยังไม่จบต้องมีการตอบคำถามกันอีกสามข้อตอบผิดถือว่าภารกิจไม่ผ่านเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นก่อนจะยกมือคิดให้ดีนะครับคำถามแรกนะครับมีนักเรียนชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์น้อยกว่าวิชาคอมพิวเตอร์คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์
ตอบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตอบดิสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ยืนยันคำตอบนะครับ
ยืนยันค่ะ
ยืนยันคำตอบนะครับเป็นคำตอบที่ถูกครับถูกครับถูกครับคิดยังไงครับช่วยอธิบายหน่อย
เอาสี่สิบ
เปอร์เซ็นต์
ซึ่ง
ของคอมพิวเตอร์อะค่ะสี่สิบเปอร์
ของวิชาคอมพิวเตอร์
แล้วก็คณิตศาสตร์ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
ลบกันก็ได้สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ เรื่องเปอร์เซ็นต์คือหนูชอบมากมันก็เลยง่ายค่ะ เปอร์เซ็นต์นะคะมันจะมีส่วนด้วยร้อยของก็คือคูณแล้วก็คูณตัวนั้นๆนะคะ มันง่ายมากเลยค่ะ หนูเรียนมาหลายปีแล้วค่ะ เรียนจน หนูชำนาญแล้วค่ะ
ข้อสองฟังโจทย์ให้ดีนะครับผลต่างของจำนวนนักเรียนที่ชอบเรียน วิชาในอันดับที่หนึ่งและอันดับที่สี่คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์
เห็นปะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ยืนยันคำตอบไหมครับ
โอ้ยรอก่อนดิ
ยืนยันค่ะ
เบลยืนยันคำตอบมาแล้วครับ
สามสิบห้า
เขายืนยันมาแล้วครับและ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นคำตอบที่ไม่น่าเลยนะ เป็นคำตอบที่
แล้ว
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
คิดยังไงสามห้า
ผลต่างของอันดับที่หนึ่งและสี่ก็คือผลต่างของวิชาคอมพิวเตอร์และภาษาอังกฤษครับซึ่งวิชาคอมพิวเตอร์มีนักเรียนชอบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วิชาภาษาอังกฤษมีนักเรียนชอบเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นำ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลบด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองล่ะครับ
ดีแล้วล่ะค่ะที่เบลตอบยี่สิบห้าไม่เลือกคำตอบหนูถ้าเบลตอบคำตอบของหนูหนูหนูแย่มากเลยค่ะ
คำถามสุดท้ายมีวิชาใดที่มีจำนวนนักเรียนชอบเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนทั้งหมด
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ยืนยันไหมครับ
ยืนยันค่ะ
ยืนยันค่ะ
ยืนยันว่าไม่มีก็เป็นคำตอบที่ ถูกสิครับ ถูกสิครับเยี่ยมเลยครับเพราะฉะนั้นภารกิจนี้
ผ่านค่ะ
ผ่า น มันก็จะเหนื่อยขึ้นไปเหนื่อยขึ้นไปยากขึ้นไปนะครับภารกิจที่สามก็อาจจะยิ่งกว่านี้รับเลยครับ
อุ้ย
รับได้เลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเธอเนี่ยสร้างแผนภูมิแท่งจากผลสำรวจที่ได้รับเป็นยังไงยากหรือเปล่า
ง่ายเกินไป
ง่ายค่ะ
สุดยอดมากๆเลยนะเนี่ยสมแล้วกับที่เป็นตัวแทนนักคิดคณิตประจำโรงเรียนจริงๆเลยฉันนี่ประทับใจมากๆเลยนะพวกเธอใช้ความรู้ในการอ่านข้อมูลและสร้างแผนภูมินำเสนอออกมาได้ดีมากๆเลยที่สำคัญยังหาเปอร์เซ็นต์ร้อยละได้รวดเร็วอีกด้วยแต่ก็อย่าเพิ่งดีใจไปนะจ๊ะเด็กๆเพราะว่าภารกิจของฉันในวันนี้เนี่ยยังไม่จบเพียงเท่านี้นะภารกิจสุดท้ายรอพวกเธออยู่แล้วกับภารกิจร่วมพลังอัจฉริยะ Genius Assemble
รวมพลังอัจฉริยะ Genius Assemble ผู้กล้าทั้งสามรวมพลังใช้สมองและร่างกายฝ่าด่านคณิตวิบากเพื่อพิชิตของรางวัลภายในเวลารวม สาม นาที
มาถึงภารกิจสุดท้ายกันแล้วนะพวกเธอจะต้องฝ่าด่านคณิตศาสตร์สองด่านกับเวลาสามนาทีให้สำเร็จซึ่งจะต้องเก่งเรื่องการหารกันสักหน่อยนะแล้วก็จะต้องใช้ความรู้ในเรื่องของแผนภูมิอีกด้วยและสิทธิพิเศษของพวกเธอก็คือสามารถใช้เครื่องคิดเลขได้หนึ่งข้อในด่านที่หนึ่งพร้อมกันหรือยังจ๊ะนักคิดคณิตคนเก่งของฉัน
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วคว้าของรางวัลกลับมาให้ได้นะไปลุยกันเลย
ภารกิจนี้จะมีด่านย่อยทั้งหมดสองด่านนะครับด่านแรกคืออันนี้เลยนะครับเดินไปบนทางเหล่านี้เดี๋ยวจะมีเงื่อนไขบอกนะครับด่านที่สองก็คือไป เรียงแท่งสีให้เป็นกราฟแท่งหารหัสเลขสี่ตัวเพื่อกด save ได้มิสเตอร์ซีโร่บอกว่าภารกิจนี้มีสิทธิพิเศษใช่ไหมครับ
คือเลข
ให้ใช้เครื่องคิดเลขอนุญาตให้ใช้ได้แค่ครั้งเดียวสำหรับการเดินไปบนเส้นทางนี้ถ้าจะใช้ให้บอกผมนะครับหลังจากอ่านโจทย์เสร็จเวลาจะเดินทันทีข้อแรกนะครับเดินไปบนกล่องที่หารด้วยเจ็ดลงตัว
หนูว่าหนูได้
จับเวลา
หนูว่าหนูได้หนูว่าหนูได้ขอไปก่อนขอไปก่อน
อ่าเข้าจุดสตาร์ทนะครับ ตามตามกันไปนะครับอ่ากล่องที่สองอ่า
หนูตามได้เลยใช่
ตามได้เลยครับตามได้เลยตามได้เลยตามได้เลย ไม่ใช้เลยเหรอสักหน่อยไหมหน่อยนะ ไม่ไม่อ้าวลงมาแล้วครับอ่าเบลผ่านมาแล้วครับอ้าวการกำลังตามมานะครับ
ตอนแรกอะยากนะเพราะว่ามันเป็นแม่เจ็ดไงหนูไม่ถนัดแม่เจ็ดแต่ก็ผ่านได้โดยไม่ใช้เครื่องคิดเลขด้วยภูมิใจอันนี้ภูมิใจ
ภารกิจนี้คือต่อกราฟแท่งให้ถูกต้องเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย อันไหนจะอยู่ก่อนอยู่หลังเริ่มมีการวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์
อันนี้ไป
อันดับแรกอันดับแรกอันนี้ต่ำสุด
วิเคราะห์อ่า
อ่าเดี๋ยวนะอัน
อ่า
ไม่ใช่อันอัน
ที่มันสูงเป็นอันที่สอง อันนี้สูงเป็นอันท้ายสูงเป็นอันท้ายอยู่นู่นอยู่นี่
อันนี้อัน อันแรกอันแรกตรงกลางอันแรกตรงกลางเปล่า
อันนี้อยู่นี่อันนี้อยู่นี่
เอาละครับ
อันสุดท้าย
เรียงสีให้ถูกต้องนะครับ
ท้ายสุด
อ้าวเร็วๆเวลาจะหมดแล้วนี่เสียงออดมาแล้วมาแล้วเสียงถูกแล้วนะครับ
สองสามสาม
สี่ สี่เดี๋ยวนะสี่เก้า
สี่เก้า
สี่เก้าหก
เลขอะไร
สี่เก้าหกสอง
สี่เก้าหกสอง
ใช่หรอ
ใช่
ใช่ไปเลย
Open ไหม Open เย้ สุดยอดเปิดเลยครับ หยิบไปเลยหยิบไปเลยคนละกล่องคนละกล่องคณิต Mission ของเราในวันนี้ครับทั้งสามภารกิจพวกเราทำได้ผ่านตลอดเพราะพวกเราคือผู้พิชิตคณิต Mission
คือพวกเราอะทำสำเร็จครับความรู้สึกของผมนะครับก็คือรู้สึกตื่นเต้นและก็ดีใจที่ได้ชนะครับ
เฮ้ยมิสเตอร์ซิโร่โทรมาแล้ว ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีใจกับนักคิดคณิตคนเก่งของฉันที่ใช้ความรู้คณิตศาสตร์สร้างแผนภูมิแท่งแล้วยังคว้าของรางวัลกลับบ้านมาได้สำเร็จอีกด้วยภารกิจของฉันในวันนี้เนี่ยจะทำให้พวกเธอได้เรียนรู้ในเรื่องของการออมเงินการคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วก็ยังมีเรื่องของการอ่านข้อมูลและการสร้างแผนภูมิอีกด้วยอ๋อลืมไปเลยและที่สำคัญเนี่ยพวกเธอยังได้ความรู้ในเรื่องของการหาเปอร์เซ็นต์ร้อยละอีกด้วยแล้วพวกเธอก็จะต้องไม่ลืมการฝึกคิดคำนวณคณิตศาสตร์ให้รอบด้านด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย
สำหรับน้อง ๆ ทางบ้านสามารถเข้าไปร่วมสนุกตอบคำถาม รับของที่ระลึกได้ที่ Facebook Fanpage คณิต Mission และกดติดตามเพื่อพูดคุยกับพวกเราในทุกช่องทางกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ได้รู้เรื่องกราฟ เรื่องเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การอ่านข้อมูลค่ะ
ขอฝากสำหรับผู้กล้าโรงเรียนต่อไปนะคะ สิ่งที่คุณต้องเตรียมก็คือความรู้ด้านคณิตศาสตร์ค่ะ เตรียมมาเยอะๆเลย เพราะการรับมือกับมิสเตอร์ซีโร่นี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆ
ขอเชิญเพื่อนๆนะครับ มาติดตามมาดูเพจคณิต Mission ครับ ดูแล้วได้รับความสนุกแบบนี้ไปนะครับ เจอกันนะครับ บ๊ายบาย
มา